สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้มาวิเคราะห์ SCM กันนะฮะว่ามันจะไปรอดไม่รอดยังไงนะฮะวิ่งมาดีๆโดนทุบมาซะอย่างนี้เลยนะครับ โอเค ก็มาดูว่ามันทำมาหากินอะไรนะนะครับ ก็คือทำพวก เหมือนอาหารเสริมนะครับ หลักๆก็จะเป็นพวกอาหารเสริม แล้วก็เป็นขายขายแบบพวกเครือข่ายด้วยนะฮะ ดูงบเบื้องต้นนะฮะ ดูงบเบื้องต้นเนี่ย จริงๆในตัวของตัวที่ดินอาคารอุปกรณ์นะครับ ตั้งแต่ ไอ พี โอ มาก็อยู่เท่านี้แหละนะครับ คือเอาตังมาขยายโรงงานนะฮะ เดี๋ยวดูว่าสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนเนี่ยมันคืออะไรนะที่มันอยู่ดีๆโป่งๆมานะครับ เดานะนะครับ น่าจะเป็นพวกที่ดินโรงงานให้เช่านะครับ แล้วก็สินค้าคงเหลือเยอะขึ้นนะฮะ แสดงว่าก็ตุนของไว้พอสมควรนะครับ ลูกหนี้ ลูกหนี้มีเยอะนะครับ อย่างนี้แปลว่าตัว SCM เนี่ยก็มีในส่วนของการขายส่งอะไรอย่างนี้ด้วยนะฮะ เพราะว่าคือไม่ได้ขายเงินสดแหละนะครับ แล้วก็เงินสด ตัวเงินสดๆนี่คือเต็มเต็มบริษัทเลย หนี้สินก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับ ส่วนใหญ่เป็นเจ้าหนี้การค้านะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูฝั่งสินทรัพย์ให้มันละเอียดอีกนิดนึงนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีอะไรเลย อ๋อ จะมีพวกสินทรัพย์ไม่มีตัวตนนะฮะ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ล้าน น่าจะไปแมทกับพวก ตึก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 หนี้สินตามสัญญาเช่านะฮะ โอเค อย่างเงี้ย อันนี้เดานะนะครับว่าน่าจะเป็นพวกนี้นะครับ น่าจะไปซื้อสิทธิ์ซื้อลิขสิทธิ์อะไรพวกนี้มานะครับร้อย ร้อยกว่าล้าน เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อยดูงบเต็มนะนะครับ โอเค ส่วนงบกำไรขาดทุนนะครับ ก็ถือว่ามีการเติบโตนะครับ หกสาม อาจจะโดนชีวิต drop ๆลงไปหน่อยนะครับ แล้วก็ หกสี่ ก็มีฟื้นมาแล้วนะครับ พร้อมด้วยตัวกำไรนะครับที่กระโดดมาอย่างแบบ อืมกำไรจริงหรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> นะครับ กระแสเงินสดค่อนข้างดีนะนะครับ แล้วก็ gross margin ดีเลยนะครับ ถ้าไปเทียบตัวที่เป็นขายแบบเครือข่ายเหมือนกันนะครับ อย่างตัว เอฟ โก้ นะครับ อันนี้ก็ gross ก็เกือบ แปดสิบ นะฮะ คือขายของผ่านเครือข่ายนะครับ ก็มักจะเป็นแบบนี้แหละนะครับ อัตรากำไรขั้นต้นสูงๆไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยไปหนักๆตรงพวกค่าใช้จ่ายขายแล้วก็บริหารนะครับ ถือว่างบค่อนข้างดีนะครับ ถือว่างบค่อนข้างดี แล้วก็ดูซิว่าพื้นฐานเนี่ยนะครับ ผู้บริหารอธิบายว่ายังไงบ้างนะครับ เพราะว่าอยู่ดีๆอัตรากำไรมันกระโดดขึ้นมาเยอะนะนะครับ มันก็ต้อง ต้องมีเหตุผลที่ดีแหละนะครับ อ่า ตามคาดนะฮะ ก็ ผ่านตัวแทนนะครับ ผ่านตัวแทนจำหน่ายขึ้นมาเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ สิบเจ็ด ห้าสิบเอ็ด หกสิบแปด แต่ว่า ในตัวที่เป็น เครือข่ายนะนะครับ ก็คือพวกขายตรงนั่นแหละนะครับ เพิ่มขึ้นมา สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้ แปลว่า สินค้าเขาใช้ได้นะครับ สินค้าเขาใช้ได้ ต้นทุนขายนะครับ ขึ้นมาแค่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เองนะครับ แปลว่า ไอ้ gross margin นะครับ ค่อนข้าง ค่อนข้างดีนะครับ รายได้บริการนิดหน่อยนะครับ กำไรขั้นต้นโตเกือบ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะนะครับ รายได้อื่นมีไหม อ่า ก็คือส่วนใหญ่นะนะครับ ก็คือ ขายผ่านตัวแทนเนี่ยนะครับ มันก็จะต้องจ่ายพวกค่านายหน้านะครับ ให้กับตัวแทนค่อนข้างเยอะนะครับ อ่า เราจะเห็นว่าด้วยการออกแบบของเขาเนี่ยนะ เห็นว่ายอดขายเนี่ยโตมา สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าตัวค่าใช้จ่ายในการขายโตแค่ สิบสอง เองนะฮะ แสดงว่า ตัวที่เขาออกแบบมาเนี่ยนะครับ อาจจะไม่ได้แบ่งกันเป๊ะๆนะฮะ เพราะว่าบางที รายได้มา เอ๊ะ แต่ยังไม่ถึงนะฮะ ยังไม่ถึงเป้า ก็ยังไม่ต้องจ่ายอะไรอย่างงี้นะฮะ เราก็เลยเห็นภาพว่า ตัวค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายในการขายเนี่ยนะครับ คือ มาแบบ ไม่ได้เป็นสัดส่วนเดียวกับยอดขายนะนะครับ โอเค ค่าใช้จ่ายบริหารก็โตประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ดอกเบี้ยไม่มีเพราะหนี้น้อยนะฮะ ที่น่าสนใจนะฮะ ก็คือ เอ่อ มาจากยอดขายในประเทศที่เพิ่มขึ้นนะครับ นี่ไปพวกกลุ่มสินค้าเพื่อการเกษตรด้วยนะฮะ ออนไลน์ก็ดีขึ้น ตัวแทนจำหน่าย อ๋อ นี่ไง ส่ง ส่งผ่านไปกัมพูชาแล้วก็สิงคโปร์ ป๊าด ไปถึงสิงคโปร์เลยเนี่ย <laughs> นะครับ ค่าใช้จ่ายในการขายนะครับ ก็คือ อ๋อ เน้น เน้นทำออนไลน์มากกว่าออฟไลน์นะฮะ คือ เวลาทำออฟไลน์เนี่ย เขาบอกเลยว่าตัวต้นทุนมันค่อนข้างสูงนะครับ สมมุติกว่าคุณจะรวมคนได้ ร้อยคนคุณต้องเช่าห้องประชุมแบบไซส์ ไซส์ใหญ่ๆนะ มันก็เปลือง แต่ว่าถ้าคุณมาออนไลน์นะครับ จัดสัมมนาออนไลน์เลยออนไลน์ โอ้โห แบบ ประหยัดตังค์ได้เยอะนะครับ ประหยัดตังค์ได้เยอะ นะครับ ถือว่าใช้ได้เลยนะนะครับ งบค่อนข้าง ค่อนข้างดีนะครับ จน อยากรู้ว่า เออ อนาคตเนี่ยเขาจะไปทำอะไรกันต่อนะครับ ก็มาเว็บนี้นะนะครับ เว็บผมนี่แหละ ก็ขายของเลยนะครับ เว็บ investidea นะครับ แล้วก็มีคอร์สด้วยนะครับ เป็นคอร์สออนไลน์เนาะนะครับ ถ้าใคร ลงทะเบียนนะครับ ก็ ไปเลยนะครับ กว่า สี่สิบ คลิปนะฮะ สี่สิบ ชั่วโมง เรียนกัน มีทุกอุตสาหกรรมเลยนะครับ ทั้งแบงค์นะครับ ประกัน leasing นะครับ ส่องแล้วส่องอีกนะครับ เนี่ยโรงแรมอะไรก็มีนะครับ แล้วก็อัปเดตนะครับจะก็จะมีอัปเดตเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดสนใจนะนะครับ ก็มา ตรง ไลน์ ไอ ดี นะครับ ตรงมุมซ้ายล่างได้เลยนะครับ มีของดีฮะ investidea นะครับ เข้ามาแล้วก็ เลื่อนลงมาฮะ นี่ไปค้นหาข่าวว่าอนาคตเขาจะทำอะไรนะฮะ คือตอนนี้งบมันส่งแล้วแหละนะครับ แต่ว่าเราก็อยากรู้ว่า อนาคตอ่ะเขาจะทำอะไรบ้างนะครับ SCM Panic เนี่ย <laughs> ผลงานก็เราก็หาที่มันแบบเออข่าวใหม่ๆนี่ อันนี้ถ้าจำได้วันที่เขาแบบ panic แรงๆนะนะครับ ฟลอร์เลยอะนะครับ นี่กำไรมานะครับ แล้วก็ทุบ อ่าก็คือ ออกมาก็คือต้องเรียกว่า เพิ่มทุนพร้อมแจก warrant นะครับ เพิ่มทุนพร้อมแจก warrant <laughs> อ่ะก็จะมีข่าวพร้อมด้วยข่าวอันนี้นะฮะ นี่ ชูธงแบรนด์สินค้าสุขภาพนะครับ เน้นการเติบโตมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ไปการตลาดดิจิตอลนะฮะ <laughs> เออ leverage brand นะครับ เขา leverage ก็คือเหมือนการแบบเออขยายให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ ไป synergy ไปนู่นนี่นั่นนะครับ ยอดสมาชิกขึ้นไป สองแสนห้าหมื่น รายนะฮะ ดิจิตอลก็จะไปนะฮะ ออนไลน์ ออฟไลน์ breakthrough นะครับ ไปมันทุกสิ่งอย่างนะฮะ consumer โอ้โห อ่ะ เป็นเซต S นะฮะ S more อ่านี้จะไปพวก ไอเขาเรียกอะไรนะ กัญชงกัญชาด้วยนะครับ เซรั่มเซรั่มก็มานะฮะ โอ้ มี โอเมก้า บี หนึ่ง บี สอง การเกษตรฮะ ปรับปรุงดินนะฮะ เป็นออร์แกนิกออร์แกนิกก็มานะฮะ แล้วก็มีสินค้าใหม่นะฮะ อาหารเสริมป้องกันมะเร็ง ป้องกันเบาหวาน ป๊าดนะครับ มีงานวิจัยรองรับนะครับ แล้วก็กลยุทธ์การตลาดนะครับ โอเค ขั้นแรกเราก็ต้องศรัทธาก่อนนะครับ ต้องศรัทธาก่อนว่ามันจะไปได้หรือว่าไม่ได้ยังไงนะครับ อ่า แล้วก็เรื่องอีกที่ต้องวิเคราะห์นะนะครับ คือเมื่อกี้มีเรื่องของการเพิ่มทุนนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมานั่งดูแหละว่า เอ่อ ตัว เพิ่มทุนเนี่ยนะครับ มันจะ เอ่อ อยู่ที่กระทบกระทบกำไรเท่าไหร่นะครับ คือเราก็จะมีเทคนิคง่ายๆนะ คุณไม่ต้องมานั่งคำนวณเองเลยนะ ว่าเอ้ย มีหุ้นเท่าไหร่ warrant เออ warrant นี่คือสิทธิ์ในการซื้อหุ้นนะครับ อ่า และส่วนการเพิ่มทุนนะครับ เพิ่มทุนนี่ก็ คือเขาจะมีตัว อาร์ โอ นะครับ Right Offering นะครับ ก็คือจะเพิ่มทุนให้ผู้ถือหุ้นทุกคนนะครับ ส่วน warrant นี่คือแจกกระดาษมาให้ก่อนใบหนึ่งนะครับ แล้วก็ วันที่หมดอายุนะครับ ก็จะ นั่นไปให้นะครับ สามารถ เพิ่มเงินอีกนิดหน่อยนะครับ ก็แปลงเป็นหุ้นหุ้นแม่ได้นะครับ อันนี้หุ้นใหม่ที่เข้าออกมาเนาะ คือหลายคนแบบโอ้ยดูตรงไหนนะฮะ ผมจะมานั่งนั่งดูตรงนี้ก่อนเลยนะฮะ ดูว่ากระทบ กระทบยังไงนะครับ อันแรกคือ control dilution นะ คือถ้าเกิด เราอยู่เฉยๆไม่ทำอะไรเนี่ย สัดส่วนการถือหุ้นเราจะหายไปเท่าไหร่นะฮะ ก็หกร้อยมีหุ้นใหม่มาสองร้อยก็หายไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วก็ราคานะครับ จริงๆราคาก็ไม่ได้กระทบอะไรมากนะ คำนวณยังไง นี่ ฮะ เดี๋ยวนะ ครับ ปกติจะ <laughs> ปกติจะมีสูตรเยอะแยะมากมาย ตึกตึกตึก เดี๋ยว price dilution อ้าวมันจะต้องมี เนี่ยฮะจำนวนหุ้นนะครับ แล้วก็ บอก warrant นะฮะ ปกตินะครับ ข้อสองก็จะมีตัวเลขแบบโชว์ชัดๆ <laughs> แต่มีบริษัทนี้แหละไม่ ไม่บอกนะครับ โอเค อ่าแต่ว่าจริงๆก็ไม่ได้กระทบกำไรอะไรกันขนาดนั้นนะฮะเพราะว่า ถ้าคุณบอกว่า กำไรจะโต ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ หุ้นหุ้นใหม่ที่เข้ามากระทบแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ได้ ไม่ได้เยอะอะไรมากนะครับ ที่อ่านอีกอันนึงนะครับ คือวัตถุประสงค์การเพิ่มทุนเนาะ นะครับ แล้วก็ เป็นเงินทุนหมุนเวียนนะครับ เอาไว้ลงทุนบริษัทย่อยกัญชง แล้วก็ให้บริษัทย่อยเนี่ยนะครับ ขยายธุรกิจอื่น จริงๆนะ คือ คือถ้าถ้าผมดูงบนะนะครับ คือ คุณคุณไม่จำเป็นต้องเพิ่มทุนอะไรกันขนาดนั้นก็ได้อะไรนะครับ เนี่ยเงินสดก็มีอยู่เต็มบริษัท แล้วก็การลงทุนพวกไอ้อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้เยอะ กระแสเงินสดปีหนึ่งก็งอกมาก็คือหลัก หลักร้อยล้านนะครับ หลักร้อยล้าน แล้วก็ ธุรกิจคุณเนี่ยนะนะครับ ขายของไปเก็บหนี้ สามสิบสอง วัน เอ๊ะทำไมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อ๋อ น่าจะมาจากตัวแทนแหละ ที่ส่งไปต่างประเทศนะครับ ของก็สต็อกอยู่ประมาณ เก้าสิบ กว่าวันนะครับ แต่ว่าคุณได้เครดิตมาเกือบ สองร้อย วันน่ะนะฮะ คุณไปบีบคอเข้ามาจะ สองร้อย วันอยู่แล้ว กลายเป็นว่า คุณขายของได้เท่าไหร่นะ เก็บเงินไว้กับบริษัทตัวเองเนี่ยเกือบ หกสิบ วันแล้วค่อยนั่นไปนะครับ โอเค เฮ้ย จริงๆ ถ้าเกิดคุณบอกว่าโตขนาดนี้ ผมว่าเรื่องของ dilution effect ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ไม่น่าจะเป็นปัญหานะครับ มีบทวิเคราะห์อะไรไหมนะครับ โอเค แล้วก็ง่ายๆนะฮะ คือเราจะใช้ข้อมูลที่ที่เปิดเผยเนี่ยนะครับ ให้ให้เป็นประโยชน์สูงสุดนะครับ เราต้องใช้ให้คุ้มฮะ เผื่อมีบทวิเคราะห์ไม่มีฮะ <laughs> ตายแล้ว โอเค แปลว่าอะไรฮะ แปลว่าคุณต้องต้องวิเคราะห์เองนะฮะ วิเคราะห์เอง วิเคราะห์เองนะฮะ โอ้ success more เนาะ โอเค ขอดูหน่อยเถอะนะครับว่าเป็นอะไรยังไงกันบ้างนะครับ วิธีเนาะนะครับ อันนี้คือบังเอิญเขาเพิ่ง ไอ พี โอ มา แล้วมันก็จะไม่มีข้อมูลไอ้ตัว ห้าสิบหกขีดหนึ่ง ให้อ่านนะครับ เราก็อ่านเข้าไปตรงนี้นะครับ เข้าไปค้น Google เลยก็คือตัว SCM Filing นะฮะ L I N G นะครับ กลต นี่ฮะ ยังไม่ขึ้นเนาะนะฮะ เราก็จิ้มเข้าไปตรงนี้ หุ้น SCM นะฮะ ค้นหาไป อ่า Success Being กดเข้าไป <coughs> คือถ้าเป็น ไอ พี โอ อะฮะ บางทีเราก็ต้องหาหาข้อมูลกันแบบนี้นะ เราก็อยากรู้เนาะ ทำมาหากินอะไรก็ดูตรงไฟล์นี้นะครับ คือ ไอ พี โอ มาปุ๊บ แล้วคุณเพิ่มทุนเลย ผมว่าตรรกะเขาแปลกๆบริษัทนี้นะฮะ เพราะอะไรฮะ เพราะว่า ไอ พี โอ เนี่ยนะครับ อ่า อ๋อ นะฮะ นะฮะ ตึ๊ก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  Business อ่า นี่ นะครับ โอเค อ่ะ นี่ฮะ เดี๋ยวอัพเป็นลายเส้นใหม่ก่อนนะฮะ โอเค ก็ภาพรวมนะฮะ ตื้อก็เป็นขายตรงนะครับ สินค้ามี เจ็ดแปด กลุ่มเลย ถือว่าเยอะมากนะครับ ทำจัดสัมมนาด้วยนะฮะ คือขายตรงเนี่ย คุณต้องจัดสัมมนาให้แบบ <coughs> ไปบิวบิวนะฮะ บิวบิว ไม่งั้นขายยาก แล้วก็ผลิตเองด้วยนะฮะ โอ้ได้ถึง หมื่นห้าพัน ชิ้นเลยนะนะครับ โอเค ก็คือเหมือน ไอ พี โอ เข้ามานะครับ แล้วก็ทำเรื่องของโรงงโรงงานอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เยี่ยมจริง ถือว่าครบเครื่องนะนะครับ ถือว่าครบเครื่อง นี่กำลังจัดจัดตั้งเครื่องเครื่องจักรนะฮะ นี่ผลิตได้ สิบแปด เอส เค ยู กันเลยทีเดียว Vision นะฮะ ก็เป็นเครือข่ายความสำเร็จ เชดนะครับ นี่ทำโรงงานเองด้วย มีสินค้าเองด้วย คือธุรกิจนี้เนี่ยนะนะครับ สิ่งที่เราต้องดูก็คือยอดขายคุณนะครับ สามารถโตขึ้นได้เรื่อยๆหรือเปล่านะครับ ถ้ายอดขายโตขึ้นเรื่อยๆ มี เอ่อ มีคนมาเรื่อยๆนะนะครับ ก็ถือว่า ถือว่าค่อนข้างดีนะครับ ตึ๊ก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  อ่า นะครับ โอเค ก็ถือว่า <coughs> ใช้ได้นะฮะ แล้วก็ดูตัวนี้ลักษณะการประกอบธุรกิจ อ่า อันนี้นะฮะ โอเค อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นตัวบอกนะครับว่า อ่า มีธุรกิจอะไร มีสินค้าอะไรบ้างนะฮะ อ่า นี่มาแล้ว <coughs> โอ้ไปขายอะไรได้เยอะนะฮะ คือถ้าของเขาดีจริงนะนะครับ ไอตัวสินค้าแต่ละ แต่ละอันเนี่ย มันก็ควรจะมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะ หกร้อย แปดร้อย แปดร้อย นะฮะ บอดี้เชียร์ เก้าร้อย ร้อยสิบสาม เอ้ย ไม่ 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 ตัวนี้ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง นะฮะ โอเค ยอดรวมนะฮะ หกสอง อาจจะมีการ drop ๆลงไปหน่อยนะฮะ อันนี้มา หกสาม ปุ๊บนะครับ ก็เริ่ม ก็ยัง drop อยู่นะนะครับ drop อยู่ แล้วมันจะโตอีกแต่พอ หกสี่ ปุ๊บนี่ อื้อหือ เหมือนพอ พอได้ทุน ไอ พี โอ มานี่คือ วิ่งเลยนะนะครับ นี่นี่นี่ ลูทินอลนะฮะ <coughs> เอสโมเน่ Glowing Mall Multi นะครับ Potential ป้าดูสินค้า คอลลาเจนฮะ พันห้าเลย <laughs> แพงเนาะ ก็เป็นสินค้าที่แบบ เออ มีความแปลกๆดีนะฮะ คือถ้าไม่มีตัวแทนเอาจริงๆก็ขายยากนะ อ๋อ นี่มีเครื่องสำอางด้วยนะครับ มาร์กนงมาร์กหน้านะฮะ เออ ขายมาทุกอย่างเลยเว้ย <coughs> โอ้ คือมีกี่ เอส เค ยู พี่เขาโชว์มาให้ดูหมดเลยเนี่ย ข้าวก็มีนะฮะ นี่รับจัดสัมมนาก็มีนะฮะ <laughs> นี่พลังแห่ง Why <laughs> นี่ Start with Why นะครับ หนังสือจำได้ อ๋อ ไปแถบอาเซียนนะ ไปแถบอาเซียนนะครับ นี่ เรา success แล้ว success อีกนะฮะ สม สมชื่อจริงๆ โรงงานนะครับ โรงงานก็ยังพอ พอไปได้นะครับ ขายก็คือเน้นขายผ่านตัวแทนน่ะเนาะ นี่ ชั้นลูกมี downline เป็นแบบ binary นะฮะ มีค่าแนะนำมีอะไรอย่างนี้ แล้วพอเป็นบริษัทมหาชนเนี่ยก็ อ๋อ นี่ไง มีบอกเลยนะครับ ว่าขายได้เท่าไหร่ คุณจะได้กี่เปอร์เซ็นต์นะฮะ เดี๋ยว <laughs> นี่อ่าน ไอ พี โอ หรือ อ่าน หนังสือชักชวนคน <laughs> นะฮะ เดี๋ยวอ่านแล้วเผลอๆไว้สมัครเลยนะ นะครับ อ๋อ ก็จะเป็นลูกค้าแบบเน้นออนไลน์นะ นะครับ ผู้บริโภคก็จะเป็นกลุ่มคนรักสุขภาพนะฮะ นี่ฉัน ขายตรง อ๋อ นี่มีออฟฟิศอยู่รัชโยธินนะฮะ หาดใหญ่ก็มีนะครับ เชียงใหม่ก็มี โอ้ มีไปเรื่อยเลยเนาะ โอ้ มีหลายสาขาเลยนะครับ ขอนแก่นก็มา โอ้ ดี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 นะครับ <coughs> พัทยากำแพงเพชร เหมือนแบบเปิดไปเรื่อย ออนไลน์ก็มานะฮะ เออ คือจริงๆเราก็เราก็อยากดูแหละนะครับว่า จำนวนนักธุรกิจเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ฟืบหาใหม่ได้ยังไง เท่าที่ดูนะนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดไอ้ตัว ห้าสิบหกขีดหนึ่ง นะครับของปี หกสี่ ออกมาเนี่ย ต้องมานั่งนั่งดูตรงนี้นะว่า เอ่อเขาจะหาตัวนักธุรกิจใหม่เนี่ยแล้วก็เอ่อเหมือนรักษาได้ไหมนะครับ ก็คือดูตรงคน คนพ้นสภาพนี่แหละนะครับ ที่น่าสนใจเนี่ย ห้าสิบเก้าหกสิบ เนี่ยเหมือนว่าแบบเหมือนเขาเร่งบิ้วบิ้วมากเลยนะ นะครับ เนี่ย แสนแสนแปดแสนหกสองแสนสองนะครับ อ่าเนี่ยหาสมัครคนใหม่ได้คือเกือบหลักแสนแต่ว่า พ้นสภาพเนี่ยก็คือหลัก แสนนะครับก็คือหายไป เยอะเหมือนกันนะครับแล้วก็ ก่อนก่อน ไอ พี โอ เนี่ย ผมว่าบริษัทเขาน่าจะ มีปัญหาหรือว่าการ อะไรสักอย่างนะครับเราเห็น จำนวนนะครับ คนสมัครใหม่น้อยลงนะครับ คนสมัครใหม่น้อยลง แล้วก็มีพ้นสภาพพอสมควรนะครับ แสดงว่า <coughs> อาจจะยังไม่ได้เน้นนะครับ ไม่ได้เน้นหาตัวแทนมาก เหมือนเหมือนสมัยก่อนแหละนะครับ คือมาเน้นออนไลน์ เน้นอะไรพวกนี้มากขึ้นนะครับ แต่ว่ายอดขาย แล้วก็ไอ้คนที่รอดเนี่ย <laughs> นะครับ เอาจริงก็คือเป็นเหมือนหัวกะทินะครับ ก็จะเป็นเหมือนหัวกะทิของบริษัทแหละนะฮะ ก็หวังว่าจะจะรักษานะครับ คนเกือบ สองแสน คนเนี่ยให้ขึ้นมาได้นะฮะ <coughs> ตัวแทนจำหน่ายก็ไปทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับก็คือไปทาง เอ่อ ซี แอล เอ็ม วี นะครับ ตัวแทนจำหน่ายในประเทศนี่ไม่ไม่ได้หาใหม่แหละ แสดงว่าเขาไปเน้นตั้งที่ต่างประเทศนะครับถ้าเป็นส่วนใหญ่ โอเคก็เป็นนี่มูลค่าของธุรกิจขายตรงนะฮะ ก็ยังก็ยังมีความโกรธนะครับจำนวนนักธุรกิจก็จะเยอะนะ ประมาณ สิบเอ็ด ล้านคนนะครับ เอเชียแปซิฟิกนะครับ ยังถือว่าสูงมาก <coughs> อาหารเสริมของประเทศไทยก็ยังยังเติบโตได้อยู่นะครับ กลุ่ม อันนี้จะเป็นเรื่องของเอ่อประชากรนะ แยกตามอายุก็จะบอกว่ามันก็จะมีคนนั่นมากขึ้นนะครับ อ่ะ แต่เดี๋ยวปีหน้านะฮะ ไม่ใช่ปีหน้าดิ ปี ปีหน้า เออ ปี ปี ปีนี้แหละ <laughs> เดี๋ยวกำไรก็น่าจะเริ่ม เริ่มฟื้นนะครับ ตามสภาพเศรษฐกิจเนาะ โอเคนะครับ อันนี้เป็นคู่แข่งนะฮะ ก็เป็น Amway Giftfalin ก็หวังว่า Success More นี่ <coughs> Success More ฮะ ขายมันทุกอย่างเลยนะฮะ ขายมันทุกอย่างเลย คือคู่แข่ง Amway เลยเนี่ย <laughs> นะฮะ นูสกินจะเป็นพวกอาหารเสริมนะถ้าเป็นส่วนใหญ่นะฮะ กิฟฟารีน กิฟฟารีนมีเหมือนเรานะฮะ แต่ว่าไม่มีพวกทางการเกษตรนะครับ จริงๆการเกษตรนี่คือถ้าเขาซื้อเขาชอบนะ เขาเป็นคนที่ชอบลองนะ เพื่อนผมเปิดไอ้ร้านเคมีเกษตรอยู่นะครับ เป็นอะไรที่ค่อนข้างชอบลองของใหม่บ้างนะครับ โอเค เพราะนั้นโดยรวมแล้วนะครับ ก็คือ SCM เนี่ยนะครับ ก็คือจะพยายามขยายกิจการนะครับ โดยการออกสินค้าใหม่ๆนะครับ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของการเพิ่มตัวแทนเรื่องของมาทางออนไลน์อย่างเงี้ยมากขึ้นนะครับ ส่วนงบการเงินเนี่ยถือว่าค่อนข้างค่อนข้างดีเลยนะครับ กระแสเงินสดค่อนข้างดี แล้วก็ที่มันทิ้งดิ่งมาตรงนี้นะครับ ก็คือก็ไม่ได้ ต้องเรียกว่ามันก็ dilute ไม่ได้เยอะนะครับ แล้วก็วันนี้ก็ พี อี ก็คือไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แพงมากนะครับ แต่สิ่งที่ต้องกังวลก็คือไอ้ยอดขายที่มันขึ้นมาตรงเนี้ยนะครับ มันจะขึ้นมาได้อย่างต่อเนื่องหรือเปล่านะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่เราก็ต้องดูนะ เพราะว่า สินค้าพวกแบบนี้นะครับ มันมีความเป็นแฟชั่นอยู่นิดนึงเหมือนกันนะครับ โอเค ก็วันนี้นะครับก็ประมาณนี้ถ้าเกิดสนใจ ลงคอร์สนะครับ มีคอร์สออนไลน์ด้วยก็เข้ามา investidea นะนะครับ แล้วก็ นี่เข้ามาตรงนี้เลยนะครับ หลักสูตรเจาะลึกหรือว่าถ้าใครสนใจนะครับ อยากเรียนแบบตัวต่อตัวเลยก็จะมี หลักสูตรนี้นะครับ เจอหน้ากันทางซูมทางอะไรด้วยนะครับ สอน แบบประมาณ เจ็ดแปด ชั่วโมงเลยนะครับ อยากถามก็ถาม ถามมาได้ทุกสิ่งอย่างเลยนะครับ คือเปิดคอร์สมาให้ถามอะนะครับ แล้วก็เรียนเสร็จแล้วก็แถมคอร์สนี้ไปให้ด้วยนะ ราคา สามพัน บาทโคตรคุ้มฮะ สนใจก็ พิมพ์ ไลน์ ไอ ดี มาได้นะครับ ถ้าใครชอบใจเนาะก็กดไลค์กดแชร์ได้ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ